สวัสดีเช้านี้กันทุกๆคนครับผมเช้าวันนี้วันจันทร์ที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ หลังจากที่ผมได้ทำระบบน้ำนะครับแล้วก็ท่อน้ำที่เดินนะครับตามที่เห็นเลย ฟ้าตรงนั้นแล้วก็จะมีฟางคุมนะครับก็ได้สูบน้ำใส่นะครับ จากปั๊มโซลาร์เซลล์ช่วงนี้ฝนที่บ้านผมยังไม่ตกมานานแล้ว นะครับหลังจากที่มีน้ำพริกมันก็เป็นแบบนี้ครับ มันอาจจะไม่ได้สวยมากแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความปลอดภัยนะครับและเราก็จะมีพริกในการที่จะประกอบอาหาร มะเขือพวงตามที่เห็นครับไม่อยากจะบรรยาย เนี่ยครับ เยอะแยะมากมายนี่คือแต่ละพวงที่มันเกิดขึ้นนะครับนี่ครับ ขนาดนี้ ฝั่งด้านนี้เนี่ยครับ เกาะขนาดนี้นี่ครับเยอะเลยนะครับอันนี้เพียงแค่ต้นเดียวเท่านั้นนี่มาดูฝั่งด้านนี้กันครับโอ้โห เป็นอย่างไรนี่ครับนี่คือมะเขือพวงที่สวนผมครับแล้วก็ เกิดจากการที่ใช้ระบบน้ำครับไม่ต้องรอฟ้าฝนไม่ต้องพึ่งหวังธรรมชาตินะครับเราต้องยืนหยัดด้วยตัวของเราเองนะครับ มันอาจจะลงทุนหมดเยอะๆในช่วงช่วงแรกอยู่นะครับที่ ชาวบ้านหลายๆคนก็มองว่าโอ้เยอะมาก นะครับถ้าเกิดว่า <laughs> เขาคงจะทำไม่ได้นะครับก็ ไม่เป็นไรครับมันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปตามงบที่เรามีนะครับผมก็พยายามที่จะแบบสะสมมาเรื่อยๆทำในสิ่งที่ผมคิดว่ามันใช่แล้วก็มันถูกทางแล้วก็วันนี้เนี่ยครับ อย่างไรก็แล้วแต่ครับถึงแม้ว่า สังคมมันจะเป็นยังไงเคอร์ฟิวขนาดไหนสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยครับมะเขือพวงผม เยอะมากเลยนะครับ นี่ครับ ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ขายครับแบ่งพี่ๆน้องๆกินกันถ้าเกิดว่าใครไม่มีก็สามารถที่จะมาเก็บแล้วก็แบ่งปันได้นี่ครับตามที่เห็นอันนี้เพียงแค่มะเขือพวงนะครับโอ้มองไปเห็นแล้วครับ หืม นี่ไงน้อยนาโอ้โหสุกแล้วครับลูกนี้ นี่หืม โหโหอร่อยนะครับแบบนี้นี่ครับสุกคาต้นเลย หวานแน่นอนอืมมาเจอแบบพอดีพอดีเลยครับ กินเลย หวานครับ ไม่ใช่เพียงแค่ พริกไม่ใช่เพียงแค่มะเขือพวงนะครับกล้วย ข่าพวกนี้ก็มีนะครับ ตามสวนอันนี้พริกคือมันเพิ่งเริ่มที่จะได้น้ำมันก็เลยยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ส่วนมะเขือพวงครับนี่ครับ ต้นที่สอง ดูเองแล้วกันนะครับให้ภาพบรรยายแทนสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้แล้วกันนี่ครับ อย่างนี้น้อยแล้วนั้นนะครับการมันจะทำให้เราไม่ต้องไปซื้อคนอื่นนะครับนะครับมะเขือพวง ทุกวันนี้ก็น่าจะ หลาย หลายบาทอยู่นะครับถ้าเราไปซื้อตามท้องตลาดโลนึงก็ไม่น่าจะต่ำกว่ายี่สิบบาทสามสิบบาทนะครับแต่ที่สวนผมแล้ว เนี่ยครับ โอเคมากเลยทีเดียวนะครับดกมากครับ ตามที่เห็นเลยนี่ครับมะเขือพวง มองมาด้านนี้ครับพริกนะครับมันก็เริ่มออกมา ก็พอที่จะ มีให้หลายๆคนได้เห็นกันละนี่ครับ พอที่จะได้เก็บกินกันอยู่ครับ ตามที่เห็น ย้อนกลับมาครับยังไงผมก็จะรู้สึกแบบโห ตรงนี้แหละนะครับมะเขือพวงนี่ เยอะเลยนะครับ น้อยหนาอะไรก็ปลูกไว้ครับเป็นแบบผสมผสาน นะครับก็จะมีพวกขาพวกปลีกล้วยอะไรต่างๆก็จะออกมาเรื่อยๆครับ สามปีให้หลังจากการที่ได้ลงทุนลงแรงไปสองปีแรกผ่านไปเพราะว่ามันยังไม่มีระบบน้ำมันก็ค่อนข้างที่จะแบบ มันไม่โอเคในสายตาของใครหลายๆคน นะครับก็ โดนบ่นโดนว่าว่ามันไม่ไหวไถปลูกมันดีกว่าแต่สุดท้ายผมก็ยังคงยืนหยัดในสิ่งที่เรียกว่าเป็นอุดมการณ์ของผมได้นะครับ เนี่ยครับน้อยหนา เมื่อกี้เก็บกินไปแล้วลูกหนึ่ง อีกไม่นานก็น่าจะได้เก็บกินอีกครับนี่เลย ปลูกแซมๆกับต้นกล้วยครับจริงๆอะผมปลูกเยอะนะครับเพราะว่า ผมคิดว่าผมชอบกินครับผมก็เลยปลูกแทนที่เราจะไปซื้อเขาแล้วก็ สองปีก่อนจากนี้ผมก็จะไป ขอแบ่งปันเก็บจากพี่ๆน้องๆนะครับตอนนี้ผมได้เมล็ดพันธุ์พันธุ์มาแล้วก็ปลูกขออภัยครับ อ่าส่วนตรงนั้นครับก็จะเป็นปลีกล้วยปลีกล้วย ก็จะได้เก็บกินตลอดนะครับมันอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับแต่ว่า อย่างน้อยแล้วนั้นคุณภาพดินมันก็เริ่มที่จะดีขึ้นนะครับก่อนหน้านี้ตรงนี้ก็จะรู้สึกว่าแย่นะครับเพราะว่าเขาปลูกมันปลูกอ้อยเป็นพืชเชิงเดี่ยวจนเกินไปนะครับพอเริ่มมีกล้วยปุ๊บเวลาที่กล้วยมันตายหรือไม่ก็ตัดใบลงนี่ครับ แบบนี้เลยคืออินทรียวัตถุอย่างดีแล้วก็ปลูกขาลงไป นะครับขาเขาก็จะมาขุดเองนะครับเป็น เป็นผักนะครับเขาจะซื้อกันที่แบบสามหน่อหนึ่งบาทนะครับก็มาขุดแล้วก็เพียงแค่นับตังค์ปลีกล้วยเนี่ยเป็นผักอย่างดี นะครับแล้วตรงนี้ผมก็จะได้ ลงมันเทศเห็นไหมครับ นะครับ ก็ลงไปผสมผสานครับอย่างน้อยๆขอให้เราได้มีกิน นะครับเช้านี้ก็พาทุกคนได้ มาดูมาชมสวนกันนะครับ นี่ครับฝั่งบริเวณด้านนี้ เนี่ย มะเขือพวงปลูกไม่เยอะครับแต่ก็ได้กินตลอด นะครับฝั่งด้านนี้ก็ เหมือนกันครับ นี่เลยมันเทศ นะครับจากการที่มีระบบน้ำมันก็ เริ่มที่จะโอเคนะครับพอเราให้น้ำลงไปปุ๊บ ตามที่เห็นครับเขียวพร้อมๆกับหญ้าเลย โอเคเลยทีเดียวนะครับกล้วยก็เหมือนกัน นี่ครับสวยเขียวเลยนะครับในขณะที่สวนคนอื่นเขาอาจจะ รู้สึกว่า แย่แล้วก็ลำบากหน่อยนะครับ แต่ก็อย่างว่าแหละครับถ้าเมื่อใดก็ตามถ้าเรารอแต่ธรรมชาติ มันก็จะไม่ไหวนะครับมะละกอนี่ครับมะละกอ ก็ได้เก็บแล้วก็แบบเอาไปตำตลอดนะครับ ใครที่ไม่มีก็แบ่งปันกันเรื่อยๆ ในสวนผมมะละกอมะนาวก็อยู่อยู่อีกฝั่งทางนึงนี่ครับมะละกอ นะครับช่วงนี้มะละกอแพงด้วย นี่เก็บกินกันไปนี่ข้างบนก็จะเป็นกล้วยครับ เพียงแค่นี้ครับชีวิตเราก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากมาย พืชผักที่เราได้ปลูกแล้วก็กินเอง คำตอบของโจทย์ที่หลายๆคนยังคิดอยู่ว่าจะทำอะไรแบบไหน ทำเพื่ออะไรก็แค่นี้แหละนะครับ สุดท้ายแล้วเวลาเราหาเงินมาแล้วก็ซื้อในสิ่งที่เรียกว่ามันเป็นของกินนั่นแหละนะครับแต่สำหรับผมแล้ว ปลูกของกินเลย ครับก็จะง่ายกว่าแบ่งปันพี่ๆน้องๆครับความสุขทางใจ ที่เราได้มานะครับแค่นั้นเอง เช้านี้ก็สวัสดีกันทุกๆคนครับผมสวัสดีครับ